โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตลงนะครับ ที่ผมได้มีทำคลิปเกริ่นไปก่อนหน้าแล้วนะ นั่นก็คือกิจกรรมนี้เลยครับ เควส เขาวงกตนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับบอกเลยเข้าใจง่ายมาก ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นคอนเทนต์เขาวงกตกันอยู่แล้วนะ แล้วไอ้กิจกรรมนี้มันก็คือให้เราไปเคลียร์เขาวงกตนี่แหละเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีเพิ่ม quest พิเศษเข้ามานะครับ อ่ะก็ลองมาดูกฎกติกานะครับ เขาบอกว่าการสำรวจเขาวงกตในระหว่างอีเวนต์จะทำให้ท่านได้รับแต้มพิเศษเพิ่ม และถ้าไปถึงหลักชัยแต้มที่กำหนดไว้ก็จะทำให้เราสามารถรับรางวัลล้ำค่าได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือให้เราเก็บแต้มให้ถึงตามจำนวนที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลนะ และของรางวัลที่จะได้นะครับ หน้าต่างนี้น่าจะเป็นรางวัลสูงสุดที่สามารถได้จากคอนเทนต์ในตอนนี้นะ ของรางวัลหลักเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับ จะมีเป็นผงม่วงแก่นฮีโร่นะครับ แล้วก็จะมีตั๋วขาวจดหมายเชิญ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นแก่นกระแสน้ำหรือว่าหินตีบวกอุปกรณ์สีฟ้านะครับ โดยผงม่วงเพื่อนๆจะได้รวมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามพัน สามพัน ชิ้นนะ แล้วก็ตั๋วขาวนะครับ ตั๋วเชิญสีขาวเนี่ยได้ สิบห้า ใบครับ เอ้ย สิบห้า ใบก็ไม่แย่นะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแก่นกระแสน้ำหรือว่าหินตีบวกสีฟ้านะครับ อันนี้เนี่ยได้เท่าไหร่วะ อันนี้ได้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ได้รวม หกสิบ ชิ้นเลยนะครับ สำหรับ หกสิบ ชิ้นบอกเลยว่าถือว่าเยอะพอสมควรนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะบอกเลยว่าตอนที่ผมเล่นตอนแรกนะครับ เพื่อนผมหลายคนที่เป็นผู้เล่นสายฟรี วิธีหาไอ้หินตีบวกอุปกรณ์สีฟ้าเนี่ยเพื่อนๆเขาหาจากศูนย์การค้าครับ แล้วก็ต้องมาซื้อนะครับด้วยเพชรนะ ซื้อด้วยเพชรกันเลยนะครับ นี่เลยราคา สามร้อย เพชรนะครับ จะได้ทั้งหมด สิบ ชิ้น เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ากิจกรรมเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าคิดเป็นเพชรเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้นะครับบอกเลยห้ามพลาด มันเป็นคอนเทนต์ที่เล่นง่ายอยู่แล้วด้วยนะครับ สำหรับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะอยู่เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้น อันนี้ผมขอเตือนก่อนนะ นอกจากนี้นะครับมันก็จะมีวิธีเพิ่มแต้มด้วยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมีฮีโร่แนะนำอยู่ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน โดยรอบนี้เนี่ยจะเป็น cecia นะครับ น้องโอดี้ แล้วก็มิราเอล ซึ่งถ้าเราจัดทีมโดยใช้ตัวละคร สาม ตัวนี้ลงนะครับ มันจะช่วยให้เราได้แต้มพิเศษนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวหนึ่งเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ เท่านั้นยังไม่พอ ทั้ง สาม ตัวที่ว่ามาเนี่ย มันยังมี buff พิเศษด้วยนะ พอถ้าลองดูนะครับ ลองคลิกมาดูที่ cecia นะ เขาบอกว่าจะเรียกร่างสำเนาของมิสเตอร์คาไลออกมาเมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ ร่างสำเนานี้จะสืบทอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังของมิสเตอร์คาไลเท่านั้น เท่ากับว่าเรียกมาทีเดียว สอง ตัวเลยป่ะอย่างนี้ เออ น่าจะเรียกมาทีเดียว สอง ตัวนะ ส่วนน้องโอดี้นะครับ เมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ จะเล็งเป้าหมายศัตรูทั้งหมด โอ้ อันนี้ก็โหด คือพูดง่ายๆเป็นตีหมู่นะ แล้วก็สุดท้ายมิราเอลนะครับ คลื่นเปลวไฟของท่าไม้ตายจะย้อนกลับมาที่ตำแหน่งเดิมปล่อยไฟไปปุ๊บแล้วมันก็จะลากกลับนะครับเรียกได้ว่าศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะโดน damage สองฮิตนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับดังนั้นเห็นอย่างนี้แล้วนะครับเวลาที่เพื่อนๆจัดทีมเนี่ยอย่าลืมพกตัวละครสามตัวนี้ลงไปด้วยนะนอกจากจะได้แต้มพิเศษเพิ่มแล้วทั้งสามตัวเนี่ยก็ยังได้รับการอัปเกรดท่าไม้ตายเรียกได้ว่าโหดขึ้นเป็นเท่าตัวกันหมดเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ลองลงไปให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะมิราเอล <laughs> มิราเอลผมใช้ไม่ได้เพื่อนๆมันต้องถึงระดับเทพนิยายนะครับอันนี้ผมลืมไปแล้วนะเออมันจะมีระดับขั้นต่ำนะครับที่จะเอาตัวละครลงได้ด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ใช้ตัวที่มีแล้วกันเอาสิงโตออกใส่เอรอนดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวไปลองกันสักหน่อยนะ ก็แน่นอนผมคงไม่เล่นจนจบไฟนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินเดี๋ยวลองให้ดูรอบสองรอบนะว่ามันเป็นยังไงนะครับวิธีคิดแต้มนะ อ่ะก็ลองดูครับเดี๋ยวผมใช้โอดี้กับ cecia ด้วยนะครับ
も
私が立ち上がるほどの相手じゃないわ。
แล้วก็เอาตัวรวบแล้วกัน
剣士の称号。
わかった。
มีตัวเล่นเกตไหม
ぜ間もなく試合
ผมไม่ได้ใส่ตัวเล่นเกตมานะไม่เป็นไร ตัวฮิลใส่แล้ว อ่ะ florabelle summon แล้วกัน
では授業を始めましょうか。
อ่ะโอเคไปครับ แรกๆเนี่ยมอนไม่น่าโหดอยู่แล้ว อ่ะเรียบร้อยนะครับ
剣が我が道を見届けてくれます。
ไหนดูซิเราได้แต้มเท่าไหร่มันจะมีขึ้นบอกเลยไหม สำหรับวิธีเช็คแต้มนะครับให้เพื่อนๆสามารถมากดที่ตรงประตูออกตรงนี้ได้นะครับนี่มันจะมีบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแต้มเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีสองร้อยแต้มนะแล้วก็ได้รับแต้มเพิ่มเติมนะครับโบนัสบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าดูจากนี้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใส่ตัวละครที่กำลังมีโบนัสอยู่จะได้แต้มเพิ่มเติมตัวละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเพื่อนๆใช้ทั้งสามตัวก็จะได้ boost บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมก็ลองเล่นต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน อ่ะก็ไปยาวๆเลยครับ
経験と運の賜物ですね。
ไหนดูซิแต้มตอนนี้เท่าไหร่ อุ้ยพอผมจบด่านสองนะครับแต้มผมตอนนี้มีเป็นห้าร้อยแล้วนะเอ้ยเอาจริงก็ไม่ยากนะผมว่าอย่างเงี้ยเล่นแป๊บเดียวก็ตันแล้วนะครับเผลอๆรอบนึงเนี่ยก็น่าจะได้ครบ หกพัน แต้มเลยนะถ้าเกิดใครที่ใส่ตัวบูทมานะครับ โอเคก็ เดี๋ยวผมสู้รอบนี้จบแล้วเดี๋ยวก็น่าจะพอแล้วกันผมรีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะก็น่าจะพอรู้ระบบกันแล้วนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันทำงานยังไงนะ
経験と運の賜物ですね。
อ่าไหนดูซิอ่านี่ครับผมมีแปดร้อยแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองออกนะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากดูนะครับถ้าตอนนี้ผมเก็บได้แปดร้อยแล้วผมลงใหม่เนี่ยแต้มมันจะบวกทบไปหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองหน่อย นี่ครับแต้มตอนนี้ผมมีแปดร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวขอลองเข้ามาอีกรอบนึง อ่ะก็ลุยอีกรอบนะครับเดี๋ยวลองดูว่าแต้มเนี่ยจะบวกหรือเปล่าก็ถ้ามันบวกเนี่ย
経験と運の賜物ですね。
เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ง่ายเลยนะครับทุกคนสามารถได้ของรางวัลครบแน่นอน อ่าเดี๋ยวผมออกนะครับ ดูซิแต้มสองร้อยนะครับบวกไหม เอ้ยบวกครับโอเคเพื่อนๆง่ายแล้วแบบนี้ง่ายเลยนะครับเท่ากับว่าทุกคนเนี่ยสามารถรับของรางวัลหน้านี้ได้ครบแน่นอนนะขอเพียงแค่เพื่อนๆขยันเล่นหน่อยนะครับและเอาจริงต่อให้เพื่อนๆไม่มีตัวละครบูสต์โบนัสค่าพลังเหล่านี้นะครับเพื่อนๆแค่อาจจะต้องใช้เวลาลงเพิ่มเติมมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะโอเคครับก็สำหรับคลิปแนะนำกิจกรรม quest เขาวงกตล่าสุดก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนที่จะจากกันครับเดี๋ยวผมขอมาสุ่มเช็คดวงประจำวันนิดนึงแล้วกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มตั๋วดำสิบใบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าดวงผมวันนี้จะโอเคหรือเปล่านะพอแล้วก็สาม สอง หนึ่งไปครับ ได้เปล่า คราวที่แล้วผมกดทีเดียวออกทองเลยนะ ได้ไหม โอเคครับ <laughs> ไม่รอดนะครับดวงวันนี้เรียบร้อยครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากอ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายครับสุดท้ายเกือบลืม เพื่อนๆอย่าลืมมาร่วมงานเลี้ยงลื่นเริงด้วยนะครับรู้สึกว่ามันน่าจะเปิดทุกวันจนกิจกรรมหมดเลยนะครับหลังจากนี้นะถ้าเพื่อนๆมาเข้าทุกวันนะครับเท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้รับเพชรเพิ่มเติมอีกวันละสี่ร้อยเม็ดเลยนะซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を。